สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ยังคงมีมวยให้ชมกันเหมือนเดิม เป็นรายการของศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็ฝากมวยรักมวยชอบไว้สองคู่เหมือนเดิมนะครับ คู่แรกนะครับ มานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองเจอโล่เงินกลวยในเมืองยิมหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ ประเภทรูปร่างสูงยาวทั้งคู่ แต่ว่าเจ้ามานะชัยเนี่ยประเภทโหแทงแหลมแทงเจ็บ ดูว่าสภาพร่างกายฟอร์มการชกนะครับรวมไปถึงอาวุธมวยเนี่ยดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมออกไปที่มานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองนะดูดีกว่าเจ้าโล่เงินกลวยในเมืองยิมนะครับแล้วก็ไปอีกหนึ่งคู่ที่คู่เอกนะครับชูเจริญดาบรันสารคามครับเจอกับทางด้านหลังขาววอสังประภัยหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เป็นมวยรุ่นใหญ่ที่ถือว่าชื่อดีทั้งคู่ระดับประเทศทั้งคู่นะครับชูเจริญเคยชนะมาหนึ่งครั้งเมื่อ หลายเดือนก่อนนะครับประมาณปีหนึ่งไหมถ้าจำไม่ผิดนะเออก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วงหลังชูเจริญเนี่ยไปชก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับชกสามยกถือว่าฟอร์มดีนะมีหมัดมีศอกที่เสริมเข้ามาอันตรายจากเดิมที่เป็นมวยเข่ามวยอาวุธที่หลากหลายอยู่แล้วนะครับถือว่าช่วงหลังในผลงานดีสำหรับชูเจริญนะครับส่วนลังขาวเนี่ยพื้นเพเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บจะอาวุธน้อยกว่านะถ้าเกิดวัดในเรื่องของอาวุธมวยนะครับหลังขาวอาวุธจะน้อยกว่าเจ้าชูเจริญแล้วก็หลักเหลี่ยมความเป็นมวยความเก่าดูเสียเปรียบแต่ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของ ลูกแข็งแรงลูกบูลูกสู้เดินเสียบเดินแทงนะครับก็ได้อย่างเสียอย่างแต่ว่าคู่เนี้ย โดยรวมแล้วผมยังชอบชูเจริญนะผมว่าชูเจริญเนี่ยช่วงหลังเขาไม่ได้มีแต่ ฝีมือไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวเขามีหมัดมีศอกด้วยวันนี้หลังขาวทะเลอะทะล่าเข้าไปโอกาสโดนสวนหล่นได้นะครับฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่ชูเจริญดาบรันสารคามนะครับสองคู่วันนี้จัดไปมานะชัยแล้วก็ชูเจริญนะครับอ่ะสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีรับทีเด็ดจากสิบห้าเซียนนะครับคลิกตรงลิงก์ข้างบนหรือคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับใครที่อยากจะรับทีเด็ด จากสิบห้าเซียนชั้นนำของเมืองไทยแล้วก็ฟังมวยหูฟรีคลิกตรงลิงก์ด้านบนและคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้สองคู่รวยๆเฮงๆทุกท่านเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนลาไปก่อนสวัสดีครับ